สวยจริงเอลเมอร์ชนะเลิศค่ะทุกคนแพงที่สุดและดีที่สุดจริงๆนะคะราคาแพงกว่า
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ช่วงทดลองของเรานะคะมีไอเดียใหม่ค่ะเพราะว่ามีน้องทักเข้ามาในไลน์ค่ะว่า Papapha คะกาวน้ำใสยี่ห้อนี้ใช้ทำสไลม์ได้ไหมยี่ห้อนั้นใช้ทำได้หรือเปล่า Papapha ก็เลยเออมีความคิดว่าแล้วเราลองเอากาวทั้งท้องตลาดในประเทศไทยเนี่ยมาลองดูซิว่าจะทำได้ไหมก็ไปหาซื้อมานะประมาณ หกเจ็ด ยี่ห้อปะ นี่นะคะยี่ห้อแรกของเรานะคะท็อปฮิตติดตลาดของเราก็คือ ที โอ เอ นะคะซึ่งทำได้อยู่แล้วแล้วก็ที่ Papapha ใช้บ่อยอีกอันหนึ่งก็คือนี่นะกาวน้ำใสตาม้าค่ะกาวน้ำใสตาบิ๊กซีแต่ว่าไม่มีค่ะไปแล้วมันหมดเนาะอันนี้นะคะกาวน้ำใสแลนพิษนะคะก็จะเหมือนกาวน้ำใสตาม้าเลยแต่ว่าราคาถูกกว่าเนาะแล้วก็นี่นะคะเอลเมอร์ค่ะเอลเมอร์นี่มีฮิตติดติดตลาดอยู่สามอันนะคะตอนนี้เป็นกาวน้ำขุ่นกาวน้ำใสธรรมดาแล้วก็กาวน้ำใสแบบกากเพชรค่ะราคาแตกต่างกันไปนะนี่แปดสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้น่าจะประมาณจำไม่ได้ แต่อันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะมีกาวตาลิควิดเหรอมีกาวลาเท็กนะคะยี่ห้อแฮปปี้อะไรแฮปปี้ไพรส์นี่แฮปปี้ไพรส์ท้ายเลยนะคะนี่เป็นกาวตาม้าเหมือนกันเป็นกาวน้ำขุ่นค่ะถ้ายังไงเราจะมาเริ่มทำกันเลยว่าทำแล้วจะเป็นยังไงสวยหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะยี่ห้อแรกของเรานะคะนั่นก็คือตาม้า แบบน้ำขุ่นนั่นเองนะคะเพราะว่าเราทำน้ำใสไปแล้วมันทำได้ถูกไหมเราก็ทำน้ำขุ่นนี่อันนี้น้ำใสค่ะน้ำใสไม่ทำให้ดูเนาะเพราะพี่พาใช้อยู่เป็นประจำนะคะมาค่ะเรามาทำน้ำขุ่นกันดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงคะ บีบออกมาสิ นี่ อ๋อมีความเป็นก้อนๆหนึบๆค่ะทุกคน ดูนะ รู้สึกเหมือนกาวมันอยู่ข้างในอีกเยอะเลยนะแต่ว่ามันไม่ออกอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เข้าใจความรู้สึกของทุกคนคือถ้ามีสิบห้าบาทก็คือจะได้แค่นี้ไงแล้วใส่สีม่วงลงไปแล้วกันนะ ใช้ช้อนคนดูโอ้โหหนึบมากค่ะทุกคนหนึบมาก สงสัยเราจะต้องใส่น้ำลงไปด้วยหรือเปล่าดูสิมันมีความแบบมันเอาไว้ทากระดาษอะค่ะมันเลยมีความหนึบพี่พาคิดว่าหนึบกว่า ที โอ เอ ธรรมดาอีกนะ ดูดิหนึบกว่า ใส่น้ำ เท่ากันกับกาวเลยนะคะน้ำคนค่ะ ค่ะเป็นน้ำยา Papapha หรือว่าบอแลกเนาะ ทุกคนเสร็จแล้วดูสิโอ้จับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะสิบห้าบาทสิบห้าบาทได้แค่นี้ค่ะรวมน้ำยาทำสไลม์ด้วยเป็นยี่สิบบาทค่ะได้นิดเดียวเองเห็นไหมกาวน้ำขุ่นเขาจะมีความแพงกว่ากาวน้ำใสค่ะไม่ว่าจะเป็นราคาของกาวหรือว่าการที่ใส่น้ำยาแล้วให้เขาเป็นค่ะแต่มันก็เล็กพี่พี่หนูดีนะเนี่ย มันกระจี้ริดกระจ้ารัดดีค่ะทุกคนดูเดี๋ยวเราจะมาทำอันต่อไปนะเราจะมาขั้นกลางโดยการทำอันใหญ่กว่านั้นอีกนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือการทำเมอร์เราจะทำสีชมพูกากเพชรเนาะเทลงไปค่ะ โอ้สีสวยมากค่ะทุกคน สีสวยมากๆทำการคนนิดนึงค่ะดู มีความหนืดมากนะคะกาวเอลเมอร์เขาจะหนืดแบบก้อนไข่ก้อนมันไปเลยค่ะก็ต้องใส่น้ำเหมือนกัน พอเราได้แบบนี้เราก็ใส่น้ำยา Papapha ไปสามปื๊ดค่ะหนึ่งสองสาม <laughs> นับอะไรพี่พาบอแลกสองค่ะหนึ่งสองอ่าแบบนี้สิ โอเค แล้วก็ค่อยๆค่ะนวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วสีสวยมากคือกากเพชรที่เขาแถมมาไม่ใช่แถมมาสิที่เขาใส่มาในกาวอ่ะมันทำให้สไลม์สวยมากเลยอ่ะทุกคนเนี่ยดูดิแล้วมันเนื้อดีมากขนาดใส่น้ำเข้าไปนะเนื้อเขายังตึงเลยเนี่ยตึงเบอร์นี้เลยถ้าไม่ใส่น้ำนะคือมันแข็งมากเพราะรอบที่แล้วลองทำแล้วเห็นไหมมันเหมือนเป็นดอกไม้อะเหมือนเป็นซากุระเลยอ่ะเป็นกาวที่ดีมากถึงว่านะเขาขายได้นะมันแพงมากอ่ะก็นี่นะร้อยสิบห้าบาทกับสิบห้าบาทต่างกันร้อยหนึ่งน้องๆ <laughs> ต่างกันร้อยหนึ่งฮัลโหลพี่พาความต่างจริงๆนะดู ความต่างจริงๆ ก็สุดยอดแล้วอะนะเนี่ยแพงที่สุดคือกาวอันนี้นะร้อยสิบห้าบาทแล้วก็อันนี้คือถูกสุดค่ะสิบห้าบาทสิบห้าบาทค่ะเรามาทำอันต่อไปกันเลยนะคะนั่นก็คือราคากลางๆบ้างนะสิบบาทใช่ไหมยี่สิบนี้ยี่สิบบาทค่ะเรามาทำกาวลาเท็กซ์ให้สวยบ้างนะมาดูซิว่ากาวลาเท็กซ์อันนี้นะที่ไผ่เนี่ยจะออกมา ทำโอ้โหเหลวมากดูดิอันนี้เทเป็นน้ำเลยเห็นไหม คือมันคนละอย่างอันนี้มันไม่ค่อยมียี่ห้อมันไม่ได้ดังเหมือนแบบอันนู้นใช่ไหมมันมีความแบบเหลวเปลวมากค่ะทุกคนไม่ใส่น้ำนะห้ามใส่น้ำเลยไม่งั้นมันจะยิ่งทำให้เหลวเข้าไปใหญ่ค่ะคนดูนะคะคนดูดิเหลวมากทุกคน ใส่สีฟ้าลงไปแล้วกันนะคะหยดพอ สวยมากค่ะใส่สีฟ้าเข้าไปแค่หยดเดียวสวยจริงๆแล้วเรามาดูว่าจะทำให้เป็นสลาม <laughs> ชยามยากหรือเปล่านะคะใส่กาวน้ำใส่ลงไป หนึ่งสองสามสี่ใส่น้ำยา Papapha ลงไปไม่ใช่กาวน้ำใสพี่พาอย่างงงโอเคว่าทำหลายอันจัดงงแล้วเนี่ยแล้วใส่บอแรกลงไปสองปื๊ดค่ะ แล้วก็นวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะคนทำได้แล้วค่ะมันเยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึงแต่ว่านี่ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะนี่มันก็มีความฟูฟอดค่ะดูยืดเหมือนกันนะนี่ถึงน้ำมันจะแบบว่าเหลวถ้าเป็นเหลวเหลวอย่างนี้เราไม่ต้องเติมน้ำเข้าไปค่ะถ้ากาวเหลวเหลวแบบนี้เห็นปะ ดูอ๋อ ติดมือหน่อยๆแล้วก็ผสมน้ำยาได้ค่ะ นี่ยี่สิบบาทค่ะ ได้เยอะกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นยี่ห้อดังเนาะเขาก็จะได้เยอะกว่านิดหนึ่ง ต่อไปเราจะมาทำกาวน้ำใสกันต่อค่ะ อันนี้เป็นกาวน้ำใสราคายี่สิบบาทเหมือนกันค่ะพี่พาชอบตรงที่เขามีแปรงตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแปรงค่ะเทลงไปเลยทำหมดเลยนะคะ แปรงลองคนดูนะคะโหอันนี้ก็เหลวค่ะอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำลงไปเนาะที่เราจะทำก็คือสีเหลืองนั่นเองโอ้โหสีเหลืองป้าป้า คือเละมาก งั้นใส่ให้หมดเลยนะคะเหลืองมากๆจะได้ทิ้งเลยค่ะเหลืองเน่ามาก คน ใส่น้ำยาลงไปค่ะหนึ่งสองสามก็เป็นเลยเห็นไหมคะทำง่ายมากดึงยืด ดึงยืด นี่ค่ะเนื้อดีมากอันนี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคายี่สิบบาทนะคะดูยืดนะสีสวยด้วยเพราะใส่สีเยอะ <laughs> ดูสีเหลืองสวยค่ะทุกคนดีเยี่ยมค่ะนี่ทำให้ดูนะเพราะฉะนั้นยี่ห้อไหนก็ทำเป็นแต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคกาวน้ำขุ่นกาวน้ำใสนิดนึงเนาะนี่ค่ะเราก็ไม่ทำ ที โอ เอ ละกัน ที โอ เอ เราก็รู้อยู่แล้วว่าทำได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกาวน้ำใสใหญ่เลยค่ะแลนทิศนะคะราคาก็ถูกกว่าอ่าตาม้านิดนึงค่ะตาม้าจะแปดสิบกว่าบาทแลนทิศประมาณห้าสิบเก้าบาทโอ้ดูสิเหลวมากค่ะ ถ้าตาม้าจะไม่เหลวแบบนี้อันนี้เหลวเป็นน้ำเลยค่ะทุกคนไม่ต้องใส่น้ำลงไปเนาะ โอ้เหลวจริงๆด้วยอ่ะเหลวมาก เหมือนน้ำเปล่าเลย เราลองคนให้ดูนิดนึงโอ้โหลื่นปื๊ดเลยค่ะทุกคน เหมือนน้ำใสๆเลยอ่ะโอ้ถึงว่าเขาราคาถูกกว่ากาวตาม้านะคะมาเราจะใส่น้ำยาลงไปพี่พาจะเน้นไปที่บอแลกนะคะมากกว่าค่ะ อ่ะต้องเทลงไปเลยค่ะ เทค่ะ นี่เยอะนิดนึง ก็ลองคนดูค่ะ เห็นไหมจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะแล้วก็จะใส่น้ำยา Papapha ลงไปด้วย นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วสไลม์ยักษ์ใหญ่ของเราใหญ่มากค่ะอันนี้นี่ ถือว่าคุ้มราคาไหมพี่พาก็คิดว่าถ้าเล่นทุกวันนะคะ คุ้มค่ะ แต่ถ้าเล่นแล้วทิ้งเอาไว้ไม่คุ้มเพราะว่ามันเหลวไปค่ะ นี่นี่ขนาดเหลวนะนี่ใส่บอแลกแบบเต็มๆเลยตั้งใจจะให้เขาแบบแข็งมากๆเลย กลัวแต่ว่ามันจะเละเหลวนะคะ เรามาดูเลยวันนี้เราได้ยี่ห้ออะไรกันบ้างนะคะ มาดูเลย ยี่ห้อแรกนะคะ เป็นกาวตาม้ากาวขุ่นตาม้าค่ะยืดแบบนี้ค่ะเป็นเอลเมอร์ค่ะ ยืดแบบนี้เอลเมอร์กากเพชรค่ะ โอ้โห สวยจริง สวยจริงเอลเมอร์ชนะเลิศค่ะทุกคนแพงที่สุดและดีที่สุดจริงๆนะคะ ราคาแพงกว่า เนื้อดีกว่า โอ้โห Happy Price ค่ะ ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ถือว่าโอเคอยู่ในราคา ยี่สิบ บาทค่ะนะ คุ้มค่าแก่ราคาค่ะถือว่ารวมๆแล้วทำได้หมดนะ สิ่งที่จะทำยากที่สุดก็คือกาวน้ำขุ่นค่ะ ต้องใส่น้ำยาทำสไลม์เยอะกว่าปกติ แล้วก็ใช้ความอดทนในการคนมากกว่ากาวน้ำใสประมาณ สาม เท่านะคะน้องๆ ก็ทำได้หมดค่ะตามท้องตลาดเลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอืม